Why didn't I know from the very start? Oh, you left me here just to fall apart. If I wrote you a letter, would I have a chance? Would you read my letter if I had it sent? If I wrote you a letter.
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลย แล้วก็ Facebook Fanpage อยู่ใต้ล่างนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมไปชมคลิปกันดีกว่า
เอาเฮ้ยมันกัดมันกัดมันกัดไอ้ไงโดนเข้าไปหนึ่งไปครั้ง มันกัดเนาะกัดเนาะกัดเนาะ วิไม่โดนรอบนี้ไม่โดน อันนี้ละโดนอันนี้ละโดนเอ้างานเข้าแล้วเอ้าไม่สลบ เอ้างานหยาบแล้วทีนี้ เอาแล้วจะจับมันยังไงวะเนี่ย โอเคครับพี่ก็ได้กลับไปเอา RPG มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ มาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะฮะ ก็คือครั้งที่แล้วใช่ไหมพี่เอาปืนใหญ่ยิงมันนะครับผมแต่ว่ามันก็ได้บอล2ลูกแล้วมันไม่สลบไง มันก็เลยเหมือนแบบบินหนีจะบอกว่ามันจะว่ายหนีหรือมันจะบินหนีดีมึงว่ายอวกาศแล้วกันเอาเป็นว่าว่ายหนีมันเป็นปลาวาฬ เอาเป็นว่าว่ายอวกาศหนีแล้วกันครับผมแต่มันก็ยังไม่สลบเนาะมันยังเหลืออีกหน่อยนึงอ่ะ ก็เดี๋ยวเราเอา RPG ไปยิงมันเลยนะครับผมเนาะมันจะได้สลบนะฮะเราจะได้จับสักทีเพราะตัวนี้เลเวล112เลยนะครับผมก็ก่อนหน้านี้ก็มีหลายตัวแต่ว่าไม่ถูกใจ <laughs> อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวติดว่ะเอาแล้วเอาแล้วมึงเจอแน่เดี๋ยวเราไปใกล้ๆหัวมันก่อนนะครับผมว่าเดี๋ยวเราจะยิงมันเลยนะGenesis 2นี่พี่ชอบอย่างนะผมชุดมันไม่แตกอ้อโดนอุ้ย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 โอ้โห มาขอสักทีนึงเรียบร้อยเดี๋ยวขึ้นเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะขออีกทีโอ้ ขึ้นดีละพันหรือเปล่าครับ เฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนขึ้นดีละพันเลยนะเดี๋ยวยิงอีกที ขออีกทีขออีกทีโอเค ถ้าเป็นปืนใหญ่เนี่ยผมก็จะขึ้นเยอะเนาะพี่ก็แนะนำให้น้องเอาปืนใหญ่ยิงมันก่อนอย่าเพิ่งเอา RPG ไปไล่ยิงมันเลยนะครับผมถ้าเกิดน้องๆเอา RPG ไปไล่ยิงมันเลยพี่คาดว่ามันน่าจะตายก่อนที่จะได้จับเนี่ย คอเอียงไปเลยเอาปืนใหญ่ยิงนั่นแหละขึ้นเยอะดี โดนไหมโอ้ยอันนี้ไม่โดนนะผมโดนกลางหลังดังแอ๊กเลย <laughs> อุ้ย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  มือลั่นเมื่อกี้มือลั่นขอโทษที <laughs> โอเคเดี๋ยวเราบินไปดักหน้ามันเลยเนี่ยผม มา นี่ไงปักไว้ คอเอียงอย่างนี้อุ้ยใกล้แล้วครับผม มันใกล้จะสลบแล้วน้องๆยิงดักหน้ามัน เอาไม่โดนอีก ไปครับยิงดักหน้ามันเรื่อยๆเนาะ มาเอาไงเราอะ โอ้ว่ายหนีอย่างนี้เดี๋ยว เราเข้าไปใกล้ๆมันก่อนนะครับผมเราค่อยๆยิงเพราะว่า RPG เนี่ยมันเดินทางช้ามากเลยนะน้องๆกว่ามันจะวิ่งเข้าไปถึงตัว โอ้โหใช้เวลาต้องยิงเผื่อไว้เลยยิงเผื่อไว้อันน่ะฮะมีหลบ เดี๋ยว นี่อันนี้แหละไม่พลาดแน่ๆนะครับผมเราต้องไปใกล้ๆมันไอ้ไง เรียบร้อยพลาดไปแล้วนะครับผมโดนตัวแน่ๆเลยอ่ะโอ้ไม่ถึงเว้ย มาทีนี้แหละจังหวะสวนจังหวะเรียบร้อยสลบ โอเคครับผมสลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ จะว่าไปพี่มีแต่เนื้อน่องด้วยนะผมมีแต่เนื้อแบบย่างแล้วด้วย โอเคก็คงต้องรอนะครับผมจนกว่ามันจะฟื้นเนาะเหมือนจะต้องใช้เนื้อน่องนะครับผม2อันแล้วก็เนื้อแกะ1อันนะครับผมแต่ว่าพี่มีเนื้อแกะย่างก็ให้เนื้อแกะย่างมันก็ต้องใช้2อันเหมือนกัน นะฮะโอเคก็ถือว่า รออย่างเดียวเนี่ยผมรอมันฟื้นเฮ้ยไอ้ปุ่มนี้ปุ่มอะไรเนี่ยกดแล้วมันจะบึ้มตรงนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> เลือดพี่ก็ยังไม่เพิ่มเลยนะผมเดี๋ยวพี่กินอาหารเพิ่มเลือดไปก่อน คืออาหารเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มเลือดทีเดียวนะผมมันไม่ใช่ขวดยาไง โอเคเดี๋ยวเรารอเนี่ยผมรอมันฟื้น
Welcome to the Hexagon Exchange.
เดี๋ยวดูกันหาซื้อของก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมีอะไรให้ท่านซื้อมั่งดีมันจริงๆพี่จะซื้อเนื้อน่องมันไม่มีอ่ะดูเด็
Nothing looks good?
รอครับผมรอไป คือต้องบอกก่อนนะครับผมพี่ไม่ได้คราฟอานมานะครับผมสำหรับปลาวาฬแต่ว่าพี่ไปเปิด AirDrop นะครับผมได้อานมันมาก็เลยได้ขี่นะครับผม <laughs> โชคดีนะครับผมนี่ถ้าไม่มีอานก็ยังไม่จับนะครับผมเจ้าปลาวาฬอวกาศตัวนี้นะครับผม <laughs> โอเค รอมันฟื้น ตอนนี้ค่าหิวกำลังลดลงเรื่อยๆนะครับผม แต่จะว่ามันก็ลดช้าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย กินอาหารไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อเพิ่มเลือด ขอบแดงๆของเรามันจะได้หายไป โอเค ฮะ รออย่างเดียวครับผม ได้แต่รออย่างเดียว รอมันฟื้น นะฮะ <laughs> ทำไมมันไม่ยอมกิน อ๋อ โอเค กินเรียบร้อยแล้วครับผม รอมันหิวอีกรอบหนึ่ง โอ้โห ดูดิ น้องๆดู คือตัวเรานี่เล็กไปเลยเนี่ยผม มาเทียบกับมันนี่ตัวเราขนาดไหนของมันเนี่ย โอ้โห มันคงเห็นว่าเราเป็นมดเนี่ย <laughs> เห็นเราเป็นยุงหรือเปล่าบางที <laughs> เป็นยุงตัวเล็กๆเนี่ยผม เป็นยุงมาตอมอะไรเงี้ย เพราะเราตัวเล็กมากนะผมสำหรับมัน ก็ EP หน้านะครับผมอาจจะมี แอปนะครับผม หรือพี่แอปนะ หรือซีรีที่น้องๆรู้จักกันนะครับผม เข้ามาร่วมแจมในเซิร์ฟ ออฟไลน์ของพี่ด้วยนะครับผม พี่พอดีพี่ก็ไปหาวิธีการแบบทำเซิร์ฟออฟไลน์เล่นกับเพื่อนนะครับผมเนาะ แต่จริงๆมันจำกัดได้แค่ 4 คนนะครับผมต่อ map เนาะ แต่ว่าก็คนคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่มีคอมค่อนข้างที่จะ แรงหน่อยเนาะ เพราะว่าพี่ลง mod ไว้ด้วย ถ้าเกิดสมมุติว่าคอมมันประมวลผลไม่ทันนะครับผม มันจะเด้งออกอัตโนมัติเนาะ ก็พี่ก็ลองให้หอมนะครับผมเนาะ ลองเข้า ตามมาดูนะครับผม สรุปว่าหอมเข้าไม่ได้นะครับผม แต่ว่า แอปเขาเข้าได้นะครับผม เพราะว่าคอมเขาเพิ่งซื้อมาใหม่นะฮะ ก็คือเป็นโน้ตบุ๊กนั่นแหละ สเปคมันก็ค่อนข้างสูง มันก็เลยเข้าตามมาได้ไว มากนะครับผม ก็คงจะได้เซิร์ฟออฟไลน์นี่ก็คงจะ stream ได้แต่กับ ไม่ได้ stream สิ ก็ทำคลิปได้แต่กับ แอปนะครับผม ก็ประมาณนั้นแหละครับผมเนาะ ก็อาจจะมี ซีรินะครับผมมาแจมด้วยนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็รอมันฟื้นนะครับผม ใกล้หรือยัง เองใกล้จะฟื้นหรือยังฮะ เจ้าเวล <laughs> พี่จะตั้งชื่อตัวนี้ว่าเจ้าเวลแล้วกันนะครับผมเนาะ ง่ายๆเลยก็คือปลาวาฬนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวโหจะหลังแบบคือแผ่นหลังนี่คือแบบยุบยับยุบยับยุบยับเลยนะน้องๆดูดิ โอ้โหเรียบร้อยครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีรอยแผลเป็นด้วยนะครับผมเจ้าปลาวาฬตัวนี้นะครับผมเนาะสงสัยผ่านศึกสมรภูมิมาเยอะ โอเค เดี๋ยวเราใส่อานเข้าไปเลยนะครับผม จริงๆอานตัวนี้ต้องปลดจากการฆ่าบอสนะครับผม ก็คือปลดเทคเนาะ เรียบร้อยครับผม เราได้ขี่ปลาวาฬสักที นี่ เดี๋ยวเราลองใส่ element เข้าไปดูนะครับผม มันต้องใช้ element ไหม เดี๋ยวใส่เข้าไปก่อนแล้วกันเนาะ เผื่อมันจะ เขาบอกมันวงมัน warp อะไรได้ด้วย ลองดู กดคลิกขวาไม่มีอะไรอ๋อคลิกขวาคือการโจมตีเนี่ยผมแล้วข้างล่างคืออะไรหรอข้างล่าง Cosmic Powder เอาไว้ทำอะไรวะอะไรเนี่ยอะไร hyperdrive เหรอ เอาละครับผมเอาไหน hyperdrive มันทำอะไรได้อ๋ออันนี้คลิกซ้ายคือกัดนะครับผม ไหนลองใส่เข้าไปทำอะไรได้อีก โอ้ยมันบอกว่าเราต้องปลด engram text ก่อนนะครับผมถึงจะใช้งานตัว C ได้ skill อะไรเนี่ย เรายังไม่มี engram นะครับผมแล้วมันทำอะไรได้บ้างอ่ะเฮ้ยอันนี้อะไรเฮ้ยกด spacebar คืออะไร เฮ้ยเดี๋ยวดูว่า โอ้โหเคลื่อนย้ายแบบ hyperdrive โอ้โห โอ้เคลื่อนย้ายด้วยระบบ hyperdrive เนี่ยครับผมแล้วก็รวบรวมการชาร์จแบตจาก cosmic powder นะครับผม โอ้เรารวบรวมลำแสง cosmic ไว้เหรออ๋อเราต้องชาร์จ cosmic ก่อนนะครับผมเราถึงเคลื่อนย้ายแบบระบบ hyperdrive ได้ หุยเจ๋งแต่เนี่ยครับผมมันว่ายช้ามากเนาะกว่าจะถึงบ้านก็คงจะพรุ่งนี้ แล้วไอ้ cosmic powder ด้วยมันก็ เหมือนช้าช้าด้วยนะครับผมเห็นไหมน้องๆ คือมันเหมือน stamina เลยว่ะเฮ้ยเอาเดี๋ยวเรามีเคลื่อนย้ายด้วย hyperdrive ไป เฮ้ยเท่ว่ะเอาละ ก็ต้องรอไอ้ cosmic มันชาร์จเต็มก่อนนะครับผม ไปลงกระดึบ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  กระดึบกระดึบ กระดึบ <laughs> โอ้ กว่าจะถึง ไป warp ลงไปข้างล่าง ขึ้นย้ายแบบ hyperdrive ไป ฟิง ค่อยๆครับผม <laughs> แต่เซ็งอีกอย่างเดียวเนี่ยผมเซ็งอีตอนที่มันว่ายนี่แหละ มันช้ามากเลยดู <laughs> กว่าจะถึงคงไม่ใช่พรุ่งนี้หรอกนะ เอา โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะครับผมเนาะจะไปฝั่งบ้านเรานะครับผมตอนนี้พี่ยังไม่ได้ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับผมฝั่งที่มันแบบมีไดโนเสาร์ดุร้ายเยอะๆเราก็ค่อยกระดึบไปก่อน กระดึบ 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 กระดึบโอ้โห มีพ่น น้ำออกมาด้วยเนี่ย <laughs> ไปกระดึบ กระดึบ กระดึบอ๋อ ไม่ถึงนาทีเอา <laughs> โอเคไปเรื่อยๆนะผมค่อยๆค่อยๆค่อยๆกูว่าไหร่จะถึงวะเนี่ยเฮ้ย ว่าไหร่จะถึงนะวันเนี้ย โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ว่า งั้นเดี๋ยวพี่ว่าคงอาจจะต้อง เดี๋ยวนะ มันไม่ขยับดูมันมัวแต่พ่นน้ำอะไรของมัน ไปขยับมันไม่ขึ้นวะโอ้อะไรวะเนี่ยอ๋อ มองแล้วไม่เห็นแล้วเอา พี่ว่าน่าจะไปไม่ได้หรอกพี่ว่านะ ไปขยับไปกระดึบไป กระดึบไป กว่าจะถึง อ๋อ คือ มันพ่นน้ำทีมันก็หยุดทีเนาะอ๋อขอเอียงนะอ๋อ จะใช้ hyperdrive ก็ไม่ได้ด้วยมองแล้วไม่เห็นเลยโอเคพี่ว่าหมดความอดทนและพี่เอามันออกไปข้างนอกดีกว่านะครับผมเก็บมันใส่กระเป๋าดีกว่าไอ้เก็บมันใส่ลูกแก้วดีกว่าโอเค ป่ะพามันออกไปเองเลย <laughs> เหนื่อยเนี่ยผมหุ้ยอันนี้เวลเท่าไหร่40โอ้มี seeker อยู่นั่นโอ้ปาโลมานะครับผม ไปครับ ปลาโลมาอวกาศกับปลาวาฬอวกาศ แล้วก็มีมังกรอวกาศ <laughs> เยอะแยะไปหมดนะครับผมแถวนี้ ไม่ออกไป โอเค ไปครับลุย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  โอ้โหตรงนี้พี่ไม่เคยผ่านมาก่อนเลยนะช่องเนี้ย มันคือตรงไหนวะ ไม่คุ้นแน่ผม พี่ไม่เคยผ่านช่องทางนี้มาก่อนนะ โอเคเราออกไปด้านนอกก่อนอ่ะ ลุยโอเค ออกมาถูเฮ้ยมันออกมาทางนี้เลยเหรอ โอเคมาเดี๋ยวพี่เรียก ไอ้เจ้าเวลออกมาก่อนอ๋อ raptor จะเอาหรือ raptor จะเอา raptor อุ้ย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 งับมันลูก ไอ้เหี้ยฟาดห่างไป ยังฟาดห่างไปลูกอ๋อฟาดห่างไป ฟาดห่างไป โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวย้าย ย้าย hyperdrive ไปก่อนโอเคเหมือนอยู่กับที่ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ไหนดูดิมันทำอะไรได้บ้างงับ damage มันแรงขนาดไหนมาลองดูด้วยครับผม เอาจากไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวขอ up นี่ก่อน speed มันจะได้ว่ายไวนะครับผม <laughs> แหวกอวกาศได้ไวขึ้นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีสโนโอเนี่ยผม กว่าจะไปถึงนี่มึงบินช้ากว่าสโนโออีกเหรอเนี่ย <laughs> เหนื่อยใจเนี่ยผม ชาตินี้จะไปถึงไหมเนี่ย <laughs> ว่ายทีนี่คือแบบถ้าโดนลุมตีนี่คือตายใช่ไหมผม เลือดเยอะอย่างเดียวเนี่ยผมตัวใหญ่อย่างเดียวเคลื่อนที่อย่างช้าเลย โอ้ มาไป โอ้คนเนาะอ๋อมา กระดึบกระดึบเอาค้างเอา กระดึบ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  จะถึงสักทีไหมเนี่ยอ้าว เงียบ <laughs> ไม่โดน นี่หางตวัดข้างหลัง มาตวัดตวัด ไอ้โดนไหม ไม่โดนเนี่ยผม คือเราต้องว่ายหนีก่อนปะ ไอ้หางตวัดโดนไหมไม่รู้ <laughs> คือไอ้พวกนกฮูกนี่ก็ฉลาดจริงเนี่ยมาจิกหลังนะผมเนาะแล้วก็ตีไม่ได้ด้วย เอาเนี่ยงับก็ไม่โดนขยับก็ไม่ออก โบกเข้าไป จะตายยังไม่เห็นเลือดเลย โดนบ้างไหมเฮ้ยมันโดนบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวนะอัพ damage ก่อนดูว่ามันจะโดนไหม ว่าไม่โดนหรอกพี่ว่าไม่โดนนะครับผม เดี๋ยวเราเคลื่อนย้ายไปก่อน เคลื่อนย้ายด้วยระบบโอ้โห ไม่ได้มันเคลื่อนย้ายไม่ได้ไม่รู้ทำไมเอ้ายังไง โอ้โหตาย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 โดนนกจิกตายตาย เฮ้ย มันไม่โดนอ่ะ เอาไงดีวะ เดี๋ยว โดนบ้างไหมเนี่ยไม่โดน กู ย้ายก่อนนะครับผมพี่ว่าพี่ย้ายดีกว่านะครับผม ย้ายไปตรงไหนดี นู่นโอเคเดี๋ยวพี่เคลื่อนย้ายก่อน <laughs> หนี โดนนกฮูกไล่ตบ โอ้โห ไม่โหดเกิน คือไอ้พวกนี้มันรู้มากเลยผมมันตีข้างหลังพี่ไอ้ปลาวาฬนี่ก็ตีไม่ถึงอีก แล้วเคลื่อนที่อย่างช้าเลยอย่างน้อยๆถ้าเกิดเคลื่อนที่ไวเนี่ยผมเราก็ยังแบบหนีไปตั้งหลักได้เนาะ <laughs> ที่บอกมันไง มันก็ถามมันจับมาสวยๆเท่ๆได้นะผมแต่เอามาใช้งานจริงน่าจะลำบากแต่เขาบอกมันมีเวลาปลดเทคนะครับผมมันมี ไอ้นี่ด้วยนะเขาบอกมันสามารถใช้ skill ได้ด้วยนะครับผมนอกของเกาะเทคแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ปลด engram มันนะเด็ คงต้องรอนะครับผมเนาะ เนี่ยคงต้องรอจริงๆอุ้ยอันนี้ของปลาโลมานะผมถ้าปลาโลมานี้เรา craft ได้เลย เนี่ยครับผมคงต้องเป็นอันนี้ แต่คงจะต้องไปบวกบอสก่อนแหละพี่ว่านะผม ไป โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่านะครับผมคิดว่าเราน่าจะ ได้แค่นี้นะครับผมเอามันไปบวกกับตัวอะไรไม่ได้แน่นอนนะ บวกไม่ไหวเนาะเคลื่อนที่ก็ช้าโจมตีก็เบา ก็เดี๋ยวเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายด้วย hyperdrive โชว์ ใช้พลังด้วยลำแสง cosmic เนี่ยครับผม ไปครับเคลื่อนย้าย hyperdrive ปึ๊บมานี่ ไอระบบ hyperdrive นี่มันเหมือนรูหนอนไหมที่เวลาเขาแบบเขาจะเคลื่อนย้ายทีเขาจะเคลื่อนย้ายด้วยความเร็วแบบปื๊ดในหนังพวก หนังอวกาศต่างๆนะครับผมเนาะคล้ายๆเลยเนี่ยเคลื่อนย้ายปื๊ดปื๊ดแหวกอากาศไป <laughs> โอเคครับผมสำหรับความเท่พี่ก็ให้ไป10เต็ม10นะครับผมแต่ถ้าเกิดต่อสู้จริง1เต็ม10นะครับผมแทบจะสู้ใครเขาไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่า มันอุ้ยอ้ายอ่ะ <laughs> แล้วก็ตีไม่โดนด้วยเนี่ยผม ก็เท่อะถามว่าเท่ก็เท่เนี่ยผม <laughs> เอาไว้ประดับ บ้านได้นะครับผมประดับบารมีว่าเฮ้ยเผ่าเรามีปลาวาฬยักษ์เว้ยอะไรประมาณนี้โอเคครับผมวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมงั้นเดี๋ยวพี่ ขอตัวไปปิดคลิปก่อนนะครับผม ไปปิดคลิปกันดีกว่านะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการจับเจ้าปลาวาฬอวกาศนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มี Facebook Fanpage นะครับผมอย่าลืมเข้ากดไลค์เข้ากดติดตามกันได้เลยนะครับผมวันนี้พี่ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆน้องๆไปก่อนนะครับผมเจอกันใน EP หน้า EP หน้าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ
Would you read my letter if I had it sent? If I wrote you a letter.